สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube ของบูมครับ วันนี้จะมากินน้ำชาไทยน้ำปั่นครับ นี่ครับ น้ำปั่นครับผม น้ำชาไทยปั่นครับผม ครับ ขอบคุณครับ หวาน มัน อร่อย ครับ น้ำปั่น น้ำชาไทยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ของบูมครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวบูมจะลงคลิปให้ไหมครับ ครับ บาย